ยิงตูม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  ulti ตูมโดน ulti ยิงตูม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  แดดตูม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  ตายไหมตูม เยสเค quad kill นะครับผม mega kill กูแน่นอนมานี้จังหวะนี้ เอาเฮ้ยดอกซีมึงทำอะไรของมึงนี้โอ้โหกูยิงคนเดียวทั้งเกม มึงนี่เกินไปเปล่า นะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโรเมียนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่นทอนนะครับผมให้ได้ดูกันนะครับ ก็ในตำแหน่ง jungle นะครับผม ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับทอนนะครับก็เป็นฮีโร่ที่ ยังโหดอยู่นะนะครับผม late game ก็ยังเวอร์ยังแรงยังโกงเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะ ผ่านไปนานเท่าไหร่ นะครับผมแต่สำหรับผมนั้น เหมือนคนจะแนะนำคนจะนิยมไปเล่นเอาทอนไปยืนเลนมากกว่านะครับมากกว่าจะเอาไปป่านะครับผม เพราะว่า สมัยนี้ fighter มันโหดนะครับ fighter แม่ง สารพัดประโยชน์อ่ะคือเอาไปยืนได้ทุกตำแหน่งอ่ะตรงๆเลยนะครับ fighter เนี่ย โอเคครับผม ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับทอนนะ ออกเป็นรองเท้าลด cooldown เอ้ยได้ first blood แล้วว่าสวยงามสวยงามนะครับผม ออกเป็นรองเท้าเฮีย <laughs> โอเคครับผม ออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ ถ้าทอนมีพลังมีลด cooldown จะเพิ่มเป็นพลังโจมตีมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผม โอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ทอน ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ carry ที่โกงนะจริงๆเลยโกงตัวโกงอ่ะ นะครับใน late game นะครับผมโอเคเราแท็กกลางไม่ใช่แท็กกลางแท็กล่างนะครับผม ลูบูนะ มาไหมวะ นะครับผม คือลูบูนั่นแหละนะเป็นตัวที่ผมชอบเล่นนะครับตัวโกงลูบูตัวโกงนะครับผม นะครับ กระสุนสีเหลืองนะครับผมทำให้ slow นะ แดดไปตี มาน่าจะได้แล้วเนี่ยเอาได้เพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยโป ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห โอเคบูนะครับช็อตตะกี้นี่งงจัดไอ้เย้ยมันจะโดนไอ้ปลานะไอ้เลี้ยงปลานะครับผมแล้วก็ ลูบูนะครับผมในการ burst นะครับไอ้เลี้ยงปลาแม่งก็ยังตามมาลอกล่อนผมนะคลิปที่แล้วก็เลี้ยงปลานะครับคลิปที่แล้วผมเล่นอะไรนะ ตัวอะไรวะ กูลืมนะครับผมคลิปที่แล้วกูเล่นตัวอะไรวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับผม โรบูนะห้าวอย่างงี้ห้าวหลายตายซะมึง กูฟัน ปั๊บ ตี ตีตีตีอยู่ห่างๆยังง่วงตายสักทีเถอะพวกมึงอะโอ้โหโอ้โหกูจะชนะไหมเนี่ยอาตีไปหนึ่งทีตูม นะครับยิง เอ้ยทีเดียวสวยนะครับผมให้กูได้บ้างเถอะกูยิงตั้งนานนะครับโอเค นะครับผม ใส่กระสุนก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมก็จะใส่ แล้วแต่จังหวะนะครับผมบางจังหวะก็ใส่เหลืองบางจังหวะก็ใส่ฟ้านะครับแต่ส่วนมากผมจะใส่ชอบใส่เหลืองนะครับเวลาฆ่านะมันจะสโลว์ไงแข็งไปหนึ่งทีเกือบตายแล้วกูชีวิต นะครับผมหันไปสวยหนึ่งทีตุ้มตุ้มตุ้มแต่กระสุนสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างโกงนะ ผมลองไปเล่นดูนะครับผม นะครับ โอเค ฟ้าสามนี่ก็เคลียร์คีปไวนะครับค่อนข้างดีเลยกันเลยทีเดียวนะครับผม นะ ครับผม โอเคถามต่อนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมทอนนี่เป็นตัวที่ต้องมีของเลยนะครับถ้าไม่มีของเนี่ยก็จะยิงไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ แต่ร่างเกมนี่ก็คือโหดชิบหายเลยนะครับผมโอเค นะครับ ออกเป็นคีนะครับผมก็ ฟาร์มไปเหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะเกมที่แล้วกูเล่นตัวอะไรวะไอ้ผมลืมได้ไงวะ อ๋อทาชิ เกมที่แล้วผมเล่นทาชินะครับก็เจอไอปลาเหมือนกันนะครับผมไอเลี้ยงปลานะ มันชื่ออะไรซิฟิล่าป่ะวะน่าใช่นะครับผมคือไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะครับตัวมันแบบป่วนเกินอะ โอเคครับผม ตีตึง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 สวยนะครับกูไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้ ตีธรรมดาตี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 สวยงามนะครับผม นะ สลิม ครับใส่สุดยิงยิงยิงเฮ้ยเยอะเยอะเยอะกูไปละ ไม่ออกมาว่าไม่งั้นนะผมฆ่าแหละ นะครับผม พลังมันค่อนข้างเวอร์นะทอนเนี่ย นะครับ ถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรเขาขออภัยด้วยนะครับตอนนี้แม่งลมแรงมากเลย นึกว่าพายุเข้าไอ้เหี้ยบ้านกูพายุเข้าแล้วนะครับผม มาสลิมตามเอ้ยกูยิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะ รู้สึกว่า ไอ้เฮียมือผมใจเกินหรอไอ้เฮียมือแม่งกดผิดไปยิงคีบไอ้ควายกูเลือดแต่เชื่อมึงจริงๆเลยไอ้เฮียเอ้ยกูจะตายกูจะตายเพื่อน ไอ้สัตว์เอ้ย มือแม่งชอบเบอร์ไปยิงคีบอะไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า ผมว่าผมก็กดปุ่มใหญ่นะไอ้เหี้ยทำไมไปยิง ทำไมมันไปโดนปุ่มเล็กวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย นะครับผมไม่เป็นไรนะครับพลาดไปแล้วก็พลาดไปเลยนะครับผมคนเราเริ่มใหม่กันได้นะครับ โอเคเนาะ นะครับผม นะ โอเคนะผมเอ้ยเกมนี้มีทาชิด้วยเว้ย โอเค ยิงตูมตูม นะครับ เฮ้ย มากูยิงยิงโอ้โหเยอะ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 จากซิลเกมไปเพื่อนลาก่อนเพื่อน เราจะจดจำและระลึกถึงนายไว้สองคน นะครับในใจเสมอไม่ว่าจะนานขนาดไหนนะครับกูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> นะครับผม กูยิงกูยิง นะครับนี่ก่อนนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเป็นโซ่ต่อไปได้เลย กูตามไปเลยนะครับ โอเคดัดมานะครับผมจะว่านี้ได้ทีละยิงยิงยิงสวยนะครับผม กิ้งนะโอ้โห น่าจะนี่นะครับไม่งั้นเราได้หมดเลยนะ โอเคครับผม นะ เราจะจดจำผู้นายไว้ในความทรงจำแต่กูก็ตายด้วยเหมือนกันนะครับ ยิง สวยงามมันล่ามแพ้อะไรตะลึงนะครับ โอเค ฟาร์มไปนะครับผมชีวิตเนี้ย ไม่ทำอะไรบ้างครับฟาร์มไม่อย่างเดียวนะครับผม อะไรอะนะครับ เหมือนล่างจะไม่นะได้เลยป่ะได้เลยเพื่อน กระสุนเหลืองนะครับผมสโลนะ ตูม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 ไอ้ยเมื่อกี้ยิงไม่เข้าเลยวะตูมโอเคสวยนะครับ บอกเลยกิ้งหนึ่งทีนะมันก็จะแบบไอ้นี่เร็วนะครับ บอกเลยว่าโกง นะครับผม พอผมจับตัวอะไรนะโกงหมดอะแค่นั้นแหละนะครับผมตัวโกงเอาตรงๆอะเอาตรงๆก็คือตัวโกงนั่นแหละนะครับผม โหนี่กันหมดเลย นะครับ ตีอะไรได้ก็ตีไปครับ ทำให้เงินเรารวยนะครับผมเรารวยเนี่ยเราก็จะแบกทีมได้นะครับถ้าเราไม่รวยเราก็แบกทีมไม่ได้นะครับผมเอาตรงๆ นะครับเราก็ยิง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 ไปนะครับผม ปุ้ม โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะทำเป็นเล่นไปนะครับผม อันตีได้ไหม เฮ้ย ได้เป็นหนึ่งทียิงตูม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 อันติ ตูมโดน อันติยิงตูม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  เด็ดตูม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  ตายไหมตูม เย็ดเค ควาดคิวนะครับผมเมกาคิวกูแน่นอนมานี้จังหวะนี้ เอาเฮ้ยดอกซีมึงทำอะไรของมึงนี้โอ้โหกูยิงคนเดียวทั้งเกม มึงนี่เกินไปเปล่า นะครับผม โอเคจบเลยไหมโอเคน่าจะจบแล้วนะครับผม โอเคเนาะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในคลิปหน้าชมเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมคำพูดคำจาอะไรที่ มันไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ